พ่อส่งไม่ไหวอะค่ะ แม่เลี้ยงก็คือเขาไม่ได้ส่งหาเงินเองตั้งแต่อายุสิบสองค่ะ ตั้งแต่มหนึ่งอะค่ะหนูก็อยากเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปู่กับย่าด้วยอะค่ะ
อืม
หนูไม่ได้ส่งแค่ตัวหนูหนูส่งปู่กับย่าด้วยตั้งแต่เด็กแล้ว สาวปวีณา ดมศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกิ๊ฟค่ะ อายุ สิบแปด ปี ศึกษาอยู่ที่กศน.อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ หาเงินเองตั้งแต่อายุ สิบสอง ค่ะ ตั้งแต่มหนึ่งอะค่ะ ขึ้นมหนึ่งก็คือพ่อส่งไม่ไหวอะค่ะ แม่เลี้ยงก็คือเขาไม่ได้ส่งก็ตอนแรกจะไปร้องเพลงตามร้านอาหารค่ะ แบบจะขอเจ้าของร้านบอกว่าหนูขออนุญาตร้องเพลงหาเงินเรียนร้านละหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เงินมาเรียน แล้วพอสักพักนึงก็มีประกวดบ้างเก็บเงินอะไรเงี้ยแล้วก็รับจ้างร้องเพลงค่ะ แล้วก็มีเปิดหมวกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนถึงตอนนี้ค่ะ เขาไม่ได้ให้ค่าตัวคือหนูไปขอร้องแล้วก็จะมีลูกค้ามีแขก
อ๋อคืนหนึ่งร้องกี่ร้านคะ
ให้ทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่ห้าร้านค่ะ แล้วแต่ละร้านต้องไปประมาณแบบสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนบางร้านคือมันเป็นคาเฟ่เลย มันเป็นคาเฟ่แล้วลูกค้าจะเข้าดึกก็ต้องเข้าดึก สมมติว่าหนูร้องตีสองตีสามก็จะแบบร้องเสร็จกลับบ้านหกโมงตื่นไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
สิบสองคือเข้าไปร้องในร้านอาหารแล้ว
ใช่ค่ะ ขออนุญาตเขาอะค่ะ เพราะว่าถ้าแบบจะไปสมัครเป็นนักร้องประจำอายุหนูไม่ถึง
อืม
หนูก็บอกขออนุญาตร้องแค่เพลงเดียว ขอร้องแบบหาเงินเรียนเฉยๆเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่ได้เป็นนักร้องประจำ
ตอนเราไปขอเขาเขาอนุญาตเลยไหมคะตอนแรกๆอ่ะยากไหมกว่าจะได้ขึ้นร้อง
ไม่ยากค่ะ เดินเข้าไปหนูบอกเดินเข้าไปคนเดียวบอกพี่คะผู้จัดการร้านอยู่ไหนคะแล้วก็แล้วก็บอกว่าพี่คะหนูขออนุญาตร้องเพลงหาทุนการศึกษาหนึ่งเพลงได้ไหมคะแค่นี้เขาเห็นเป็นเด็กเขาก็สงสารเขาก็ให้เรา
อืม อืม ก่อนที่เราจะตัดสินใจเดินไปร้านต่างๆเราคิดยังไงก่อนน้องกิฟทำไมถึงไปอ่ะ
ก็ ก็เขาไม่ส่งอ่ะ ก็แม่เลี้ยงเขาส่งไม่ไหวอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม
มันไม่มีคนส่งแล้วหนูก็อยากเรียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปู่กับย่าด้วยอะค่ะ
อืม
หนูไม่ได้ส่งแค่ตัวหนูหนูส่งปู่กับย่าด้วยตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
แล้ว แสดงว่าเราก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลย
ร้องตั้งแต่เจ็ดขวบค่ะ แบบฟังปู่ฟังพ่อร้องอะไรก็ร้องตามค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพอร้องเพลงตามร้านอาหารอย่างนั้นแล้วแล้วยังไงต่อ
ก็ร้องส่งตัวเองเรียนจนจบมสามเลยค่ะ แล้วก็มา drop เรียนค่ะ ก็หาเงินส่งที่บ้านแบบใช้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีส่งน้องเรียนกับพี่สาวเรียนก่อนค่ะ แล้วก็หนูพอพี่ขึ้นมหาลัยหนูก็กลับมาเรียนค่ะ
อืมหนู drop เรียนไปกี่ปีคะ
ประมาณสองปีได้สองสามปีค่ะประมาณ
แล้วระหว่างที่เรา drop ก็คือไปร้องเพลงแบบจริงจังหาเงินจริงจังเลยปะคะ
รับงานค่ะ มันจะมีวงดนตรี
อ่า
ที่หนองตากยาเนี่ยค่ะ คือเป็นวงประจำที่ไปร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีงานเขาก็จะโทรมาให้เรียกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไปสมัครไว้ก่อนหรือว่าเขารู้จักเราเอง
เขาเป็นเจ้าของตลาดค่ะ <laughs> ที่หนูเคยไปเปิดหมวกแล้วเขาก็มีวงเขาก็แบบให้ไปร้องค่ะ
อ่า แล้วการเปิดหมวกล่ะคะไปเริ่มต้นอะไรยังไงเอ่ย
เห็นคนอื่นทำกันก่อนค่ะ ก็แบบเฮ้ยหนูก็ร้องเพลงได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยไปทำบ้างค่ะ
ตอนที่ไปครั้งแรกเขินอายอะไรยังไงไหมคะ
เขินไหมมันก็เขินค่ะ แต่พอแบบได้เงินส่งตัวเองเรียนมันก็ภูมิใจอะค่ะ ส่งถูกกับย่าด้วยก็ภูมิใจ
มีคนแบบมาให้น้ำใจให้รางวัลเยอะไหม
ก็มีค่ะวันละสองสามร้อยสี่ห้าร้อยแล้วแต่ค่ะ
เยอะสุดเราได้เท่าไหร่
พันหนึ่งแต่น้อยที่จะได้เยอะค่ะเพราะตลาดแถวบ้านหนูคนมันน้อยค่ะ
ไปแต่ละครั้งก็จะมีอะไรบ้างไม่
ลำโพงกล่องไม้แค่นี้ค่ะ
อืมก็คือลงทุนซื้อตรงนั้นไว้เลย
ใช้เป็นปีแล้วค่ะลำโพง
รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่า พอเราจะต้องส่งตัวเองเรียนตั้งแต่เรายังเด็กเลยอ่ะเออไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาแบบ มีทางบ้านช่วยส่งแต่เราต้องแบบเหมือนมาสู้ชีวิตเองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็น้อยใจพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมไม่ส่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบ ก็ถ้าพ่อจริงๆอ่ะขอบคุณพ่อด้วยเพราะว่าถ้าพ่อไม่ไม่ทำแบบนั้นหนูก็คงไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หนูแบบมั่นใจมากว่าแบบหนูเก่งอะไรเงี้ยภูมิใจว่าหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ส่งที่บ้านได้อะไรเงี้ยบางทีหนูส่งให้พ่อด้วยก็มี
เออ ไปประกวดร้องเพลงเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรยังไงคะกิฟ
ตอนเด็กๆมีประกวดแบบในโรงเรียนก่อนค่ะแล้วก็พอขึ้นมัธยมพอขึ้นประถมหนูเรียนที่นี่ห้วยท่าช้างเขาก็จะส่งแบบเหมือนโรงเรียนเขาจะมีส่งที่แบบจังหวัดเขต
อ่ะ
ระดับภาคอะไรเงี้ยค่ะโรงเรียนส่งแล้วก็คือมัธยมก็โรงเรียนส่งแล้วก็ที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ก็จะแบบ ส่งให้ประกวดที่ช่องเจ็ดช่องพาไปออะไรเงี้ยค่ะไปออดิชั่น
อืม เป็นนักร้องของโรงเรียนก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อเริ่มจากตรงนั้น
แล้วก็พอเห็นในทีวีว่ามีรับสมัครก็สมัครไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่หนูแข่งหนูจะแพ้ตลอดเลยค่ะ <laughs> มีได้แชมป์บ้างชนะบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่จะแพ้
แต่ตอนนี้เห็นว่าก็มีไปประกวดอีก
<laughs> มีค่ะเพิ่งไปล่าสุดก็ไปช่องวันมาได้แชมป์แปดสมัยค่ะก็ดีใจค่ะที่จริงหนูเคยไปแล้วรอบนึงอะได้เจ็ดแล้วก็รอบที่สองได้แปดค่ะ
อืม โอ้จะมีไปแข่งที่ไหนต่อๆไปอีกเรื่อยๆไหมคะวางแผนไว้ว่ายังไงเอ่ย
มีค่ะหนูติดต่อพี่ทีมงานไปแล้วค่ะเห็นเขาว่าน่าจะนัดเดือนหน้าหรือมกราไม่แน่ใจค่ะ
มีกระแสข่าวที่เราไปเปิดหมวกร้องเพลงวันนั้นอ่ะให้เล่านิดนึงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็วันนั้นที่หนูไปร้องตัวเมืองอะค่ะ ก็คือไปร้องปกติเลย
อืม
อันนั้นคือหนูไปประจำแบบอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งอะไร แล้วอยู่ดีๆก็พี่ตำรวจก็เดินมาบอกว่าน้องมีคนแจ้งมาบอกว่าให้หนูเบาเสียง
อืม
ก็แค่นี้ค่ะ แล้วพี่เขาก็ยืนพูดแล้วหนูก็นั่งลงกำลังจะปิดลำโพงบอกว่าเดี๋ยวหนูเก็บเลยก็ได้ เขาก็ถ่ายลงเพจ
ก็คือภาพนั้นที่ออกข่าวไป
ใช่ค่ะแล้วอันนี้คนก็ไปด่าบอกว่าอย่างอื่นไม่ไปจับมาจับเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ที่จริงพี่ตำรวจเขาไม่ได้จับเขาแค่มาพูดเฉยๆค่ะ แล้วหนูก็แบบ
เออ
สงสารพี่ตำรวจ
เออหลังจากนั้นพอเป็นกระแสข่าวออกไปคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นเลยไหมคะ
ก็มีคนรู้จักค่ะ แล้วก็มีงานผู้ติดตามใน TikTok ก็เพิ่มขึ้นจาก หกแสนห้า ขึ้นมา หกแสนแปด แล้วค่ะ แล้วก็มีพี่นวัดให้ทุนการศึกษาค่ะ แล้วก็พี่ดีเจภูมิพาไปทำคลิป YouTube พาหนูไปทำผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสหนูค่ะ แล้วก็อยากได้โอกาสแบบนี้เรื่อยๆ
ชาวบ้านล่ะคะเห็นมามอบดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ก็พวกพวกแม่ค้าป้าๆเนี่ยนะเขาใจดีกับหนูอยู่แล้วค่ะ ปกติหนูไปร้องเขาจะให้เงินหนูประจำอยู่แล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวพอหลังจากนี้มีงานเข้ามาเยอะๆเราจะแบ่งเวลาอะไรยังไงคะกิฟ
ปกติหนูเรียนแค่วันอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ
อ่า
ถ้าสมมติถ้ามีงานวันอาทิตย์ด้วยหนูก็หนูคุยกับอาจารย์ไว้ว่า ถ้าอาจารย์คะสมมติว่าถ้าหนูมีงานอ่ะหนูขอแบบตามงานส่งเอาได้ไหมอาจารย์ก็บอกได้อาจารย์เข้าใจแบบคือเขาก็ช่วยเต็มที่ค่ะอยากให้หนูเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้เหมือนกิฟกลายเป็นแบบเป็นต้นแบบของเด็กหลายๆคนด้วยเลยที่แบบว่าส่งเสียตัวเองตั้งแต่เด็กเนี้ย
ค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจมากขนาดไหนเอ่ย
ก็ภูมิใจค่ะอยากบอกทุกคนว่าที่แบบส่งตัวเองเรียนไม่ต้องน้อยใจพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าต้องภูมิใจมากกว่าที่แบบส่งตัวเองเรียนได้ไม่ต้องไปรบกวนเขาแบบแค่เขาทำงานส่งเขาแบบหาเงินแบบสมมติพ่อทำงานอย่างเงี้ยส่งตัวเองเขาก็จะไม่ไหวแล้วเพราะฐานะบางคนเขาก็ไม่ได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ควรภูมิใจว่าแบบส่งตัวเองได้อย่าไปโกรธพ่อแม่ที่แบบเขาไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข้อคิดอะไรฝากถึงเพื่อนๆน้องๆเด็กๆสมัยนี้ไหมคะ
ก็หนูเปลี่ยนความคิดคนไม่ได้ค่ะบางคนก็อาจจะแบบยังใช้เงินพ่อแม่อยู่นะมันก็สิทธิ์ของเขาเพราะพ่อแม่เขาคอย
อืม
support แต่ส่วนคนที่พ่อแม่ที่แม่มีแบบพ่อแม่คอย support แบบหนูก็ให้แบบตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบมีความสามารถหมดอะไรอย่างเงี้ยสามารถหาเงินเองได้ค่ะ
อืม อ่ะเห็นว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีซิงเกิลของตัวเองด้วย
ก็เห็นผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวครูสลาค่ะจะหาเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นเขาคุยกันบอกว่าจะส่งเพลงมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้เป็นซิงเกิลแรกของเรา
ใช่ค่ะ
ในชีวิตเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปกติร้องเพลงก็คือ
ปกติคือจะ cover ค่ะ cover คือร้องให้คนอื่นแล้วก็ลง
อ๋อ
YouTube อะไรเงี้ยค่ะ
อืมทีนี้พอจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วแอบตื่นเต้นไหมลูก
ก็ตื่นเต้นค่ะแต่ตื่นเต้นแบบที่แบบมีเพลงของตัวเองแต่ถ้าเข้าห้องอัดอะไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะหนูเข้าบ่อย
ชินแล้วอืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องบอกครูเพลงไหมคะว่าแบบเราชอบแนวไหนถนัดแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ หนูมีหน้าที่ตามอย่างเดียว
อันนี้อีกนานไหมคะกว่าจะเขาจะส่งเพลงมาให้เรา
ก็น่าจะไม่นานนะคะ เห็นเขาบอกว่ากำลังกำลังทำกันอยู่อะค่ะ หนูก็ไม่กล้าถาม
รออย่างเดียวเนาะ
ค่ะรออย่างเดียวค่ะ
คิดว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเราความคิดเราที่เราแบบคิดเอาไว้
ก็คิดว่าคงจะมีงานบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากหวังเยอะค่ะ แค่เรียนจบก็พอแล้ว
อืม
เรียนจบมีงานทำเลี้ยงครอบครัวได้ก็พอแล้วค่ะ
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จซิงเกิลออกมาดังเปรี้ยงปร้างจนมีอัลบั้มอัลบั้มคือหลายคนจะมองว่าพอเราดังเราจะเหลิงตัวกิฟเองมองไงคะ
เหมือนเดิมค่ะ หนูใช้ชีวิตยังไงก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ปกติค่ะ กินข้าวบ้านไม่หรูไม่ติดหรูไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะปกติหนูก็กินข้าวบ้านอยู่แล้วปู่กับย่าทำให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ลืมคนที่แบบที่ช่วยหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่แบบที่เมตตาที่ให้โอกาสหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีเพื่อนๆมาแซวไหมว่าแบบเอ้ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่ากิฟงี้
ก็มีแบบดังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็หนูก็เหมือนเดิมก็คุยกับเพื่อนปกติค่ะเหมือนเดิม ก็ฝากพี่ๆนะคะ ติดตามหนูในรายการร้องต้องรอดช่องเจ็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวมีไปไปหมดนี่ช่อง Workpoint ค่ะ แล้วก็ติดตาม TikTok หนูได้ค่ะ ชื่อ TikTok กิ๊ฟปวีณาค่ะ ปวีณาสระอาสามตัวค่ะ แล้วก็มีช่อง YouTube เอาที่สบายใจเรคคอร์ดค่ะ แล้วก็ Facebook กิ๊ฟปวีณารวมศิลป์ค่ะ
อยากกลับไปซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วคราว ความเหงาไม่เคยจางหาย อยากกลับไปซบดินที่ที่จากมาไกล อยากพาหัวใจไปซบตรงไออุ่นเดิม